ผมมีความเชื่อมั่นว่าโรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นระบบที่เข้มแข็ง สร้างคุณภาพที่ดีเพื่อพี่น้องประชาชน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งกับทีมงานของคณะทันตแพทยศาสตร์ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาปรับปรุงคุณภาพการให้บริการเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเป็นระบบโรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการทางทันตกรรมที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการรับรองกระบวนการคุณภาพมาตรฐาน HA หรือ Hospital Accreditation ของสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน ซึ่งเป็นนกลไกกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาทั้งองค์กร อย่างมีทิศทางและเป็นระบบเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการบริหารองค์กรและวิชาการ รวมถึงการให้บริการวิชาการทำให้องค์กรเกิดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการประเมิน และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเป็นการสร้างวัฒนธรรมคุณภาพให้กับองค์กรเพื่อประโยชน์ของผู้ป่วยที่มารับบริการอย่างแท้จริง ผมมีความเชื่อมั่นว่าโรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นระบบที่เข้มแข็ง เพื่อรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ สร้างคุณภาพที่ดีเพื่อพี่น้องประชาชน ผมขอชื่นชมและให้กำลังใจบุคลากรและผู้บริหารของคณะทันตแพทยศาสตร์ทุกคน ที่ทำงานในเชิงคุณภาพอย่างเข้มแข็งตลอดมา และเชื่อมั่นในคุณภาพ ของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่จะทำประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์อย่างต่อเนื่องตลอดไป ขอบคุณครับ